สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับย่านชุมชนที่มีความเก่าแก่ แล้วก็มีความเป็นพหุวัฒนธรรมชุมชนหนึ่งของประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีมานานมากกว่าร้อยปีแล้วนะคะ นั่นก็คือย่านคลองสานนั่นเองค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าย่านคลองสานที่เรามาวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
ถึงแม้ย่านคลองสานนะคะจะเป็นย่านที่มีความเก่าแก่ แต่ก็ยังคงความเป็นพหุวัฒนธรรมในเรื่องของศาสนาแล้วก็ความเชื่อเอาไว้ค่ะ และที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะก็คือวัดซางตาครูส เป็นโบสถ์ของคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในซอยกุฏิจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะบ่งบอกได้ว่าชาวบ้านแถวนี้มีการนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะในละแวกเดียวกันเนี่ยเราก็ยังเจอกับวัดไทย แล้วก็ศาลเจ้าจีนนั่นเองค่ะ สถานที่ต่อมานะคะก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิม เป็นศาลเจ้าที่มีอายุเก่าแก่ก่อตั้งโดยชาวจีนฮกเกี้ยนตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งชาวบ้านที่นับถือเทพเจ้าเนี่ยก็จะเข้ามาไหว้สักการะบูชาตามความเชื่อค่ะ สถานที่ต่อมานะคะก็คือ มัสยิดกูวะตินอิสลาม เป็นมัสยิดที่มีอายุ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานที่สำคัญของประเทศด้วยค่ะ ภายในชุมชนก็จะมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ร่วมกัน ประกอบอาชีพทำมาค้าขายค่ะ
ชีวิตเราอะประจำวันเราก็ใช้กันอยู่อย่างนี้ทุกวันใช่ป่ะแต่เนี้ยกลายเป็นว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของแค่คนคนเดียวมันทำให้ศาสนากับศาสนามันจะมีปัญหาคนในศาสนา จริงๆอ่ะเราจริงๆอ่ะเมื่อก่อนเราก็อยู่กันมานานมากนะนานมากไม่เคยมีปัญหา เด็กเด็กในตึกแดงก็ออกมาเล่นกับเราเราก็ไปเล่นในตึกแดง เขาที่หมาคนเก่าก็เป็นเพื่อนคุยกันนะออกกำลังกายด้วยกันแต่ว่าณขณะนี้อะไรมันเปลี่ยนไปความเรียก กับเขามีฐานะทางทางทางการเมือง ใช่เราก็เลย ตอนนี้คือผู้ทุกคนในชุมชนนี้อึดอัดมากอึดอัดมาก
ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ชุมชนคลองสาน เป็นชุมชนเก่าแก่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีศาสนสถานหลากหลาย เช่น วัด โบสถ์ มัสยิด เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายทางศาสนา ศาสนาต่าง ๆ มีสถานที่ของตนเองในชุมชน ทำให้ศาสนิกชนเข้าใจและเคารพกัน ปฏิสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม มีบอร์ดนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับศาสนาต่าง ๆ เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พิธีกรรมและศาสนพิธีแสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม การทำความเข้าใจและเคารพในแก่นแท้ของแต่ละศาสนาเป็นการปรับตัวเข้าหากัน ความท้าทายและโอกาส ปัญหาจากผู้มีอำนาจที่บิดเบือนคำสอนของศาสนา ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน การแก้ปัญหาและการปรับตัวจะช่วยให้การอยู่ร่วมกันเป็นไปอย่างสงบสุข บทบาทนิสิต สนับสนุนให้มีนโยบายที่ชัดเจนในการอยู่ร่วมกันในชุมชนหลากหลายศาสนา ส่งเสริมและเผยแพร่ความเป็นตัวอย่างของชุมชนพหุวัฒนธรรม ส่งเสริมให้เยาวชนมีความเข้าใจและความใจกว้างในการอยู่ร่วมกัน